ช่วงนี้มีเรื่องเล่า สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ ช่วงเช้า นิตาได้ทราบข่าวการจากไป ของอาจารย์ศรีสมรนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นวิทยากรประจำกับสถานีวิทยุศึกษามาอย่างยาวนานมากๆนะคะ ท่านได้แบ่งปันความรู้ ท่านได้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารให้พวกเราชาววิทยุศึกษามาอย่างยาวนานมากๆค่ะ นิตามีโอกาสนะคะ ได้ทานอาหารฝีมือท่าน วันนี้ท่านได้มาจัดรายการที่สถานีนะคะ ในช่วงก่อนโควิดนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาหารที่ท่านได้ถ่ายทอด จากการที่ฟังท่านได้บอกสูตรต่างๆ บอกเคล็ดลับ บอกวิธีต่างๆ ท่านเมตตาเหลือเกินค่ะ แล้วท่านก็เป็นตัวอย่างที่ดี ท่านเป็นต้นแบบของบุคคลที่มีใจรักในเรื่องของการทำอาหาร และท่านก็สืบสาน ถ่ายทอด และก็ทำงานหนักมาตลอดชีวิตของท่าน เพื่อที่จะทำรงไว้นะคะ ในส่วนของ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ เสน่ห์ของอาหารไทยนะคะ แล้วก็ท่านยังเขียนหนังสือ เพื่อที่จะบันทึกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ สิ่งที่ท่านได้ฝึกปรือ มาตลอดชีวิตนะคะ ให้เป็นมรดกแก่พวกเราต่อไป เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีหนังสือสักเล่มของท่านอยู่ในมือ อยู่ที่บ้าน อยู่ในชั้นหนังสือ หรือแม้แต่ต่อจากนี้ก็คงจะไปหาผลงานของท่านนะคะ นำมาเก็บไว้ จริงๆผลงานของท่านที่ท่านเขียนหนังสือไว้นี่เยอะมากๆทีเดียวค่ะ และลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็มีมากมายเหลือเกิน เชื่อว่าเมล็ดพันธุ์ที่ท่านได้ปลูกไว้นะคะ ก็จะสืบสานต่อยอดนำเอาความรู้ต่างๆ ที่ท่านได้ถ่ายทอดนะคะ ไปส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นตราบนานเท่านานค่ะ ขออนุญาตอาลัยแด่การจากไปของท่านนะคะ มีลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านค่ะ ได้ มาแสดงความอาลัยต่อท่านอาจารย์ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ บางท่าน บางสำนักพิมพ์ หรือว่าหลายๆส่วนที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่านนะคะ ขอเริ่มต้นที่ข้อความนี้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมรคงพันธ์ หรืออาจารย์ศรีสมร ในความคุ้นเคยของแฟนๆนิตยสารครัว เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านอาหารไทยอย่างละเอียด และเป็นผู้สร้างผลงานเขียนทรงคุณค่าไว้ให้กับนิตยสารครัว และสำนักพิมพ์แสงแดดมากมาย คอลัมน์แม่บ้านอยากรู้ ในนิตยสารครัว เป็นคอลัมน์ขวัญใจของสมาชิกนิตยสาร เพราะเป็นคอลัมน์ที่อาจารย์ศรีสมรจะมาตอบคำถามคาใจ ที่แฟนนิตยสารถามเข้ามาในแต่ละฉบับ ทั้งเรื่องเคล็ดลับการปรุงอาหาร สุขภาพและการกิน ไปจนถึงความรู้จิปาถะที่ทำให้เรื่องอาหารและการครัวเป็นเรื่องสนุกและสมบูรณ์ขึ้น ตำราอาหารที่อาจารย์ศรีสมรได้ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์แสงแดด ไม่ว่าจะเป็นคู่มือเข้าครัวมืออาชีพ อาหารคาวหวาน อาหารไทยสี่ภาค ตำราเบเกอรี่ รวมถึงหนังสือรวมกลเม็ดเคล็ดลับด้านคหกรรมศาสตร์ อย่างในบ้านในเรือน แม่บ้านอยากรู้กับอาจารย์ศรีสมร ล้วนเป็นหนังสือขายดีตลอดกาล ที่ผู้อ่านยังคงสอบถามถึงอยู่เสมอ นอกเหนือจากบทบาทของนักเขียนและคอลัมนิสต์แล้ว อาจารย์ศรีสมรยังคอยให้คำแนะนำกองบรรณาธิการนิตยสารครัวอยู่เป็นนิจ ในตำแหน่งของที่ปรึกษา แม้นิตยสารครัวยุติการตีพิมพ์แล้ว กองบรรณาธิการของสำนักพิมพ์ แสงแดดและเว็บไซต์ ครัว ดอท ซีโอ ก็ยังคงได้ใช้งานเขียนของอาจารย์ศรีสมรในการอ้างอิง รวมถึงมีโอกาสได้สัมภาษณ์อาจารย์ศรีสมรเกี่ยวกับอาหารไทย อาหารโบราณ และของว่างไทยอีกหลายครั้ง สำนักพิมพ์แสงแดดและเว็บไซต์ ครัว ดอท ซีโอ ขอแสดงความอาลัย และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมรคงพันธ์เป็นอย่างยิ่ง แม้บัดนี้ อาจารย์ศรีสมรจะจากนักอ่านและบรรดาลูกศิษย์ไปแล้ว แต่ผลงานการเขียนของอาจารย์จะยังคงมีคุณูปการกับผู้ศึกษาเรื่องอาหารไทย อาหารชาววัง และเรื่องงานครัวอยู่เสมอ ความละเอียดละออ ความแม่นยำอย่างมืออาชีพ และความกรุณาที่อาจารย์ศรีสมรมีต่อทีมงาน ก็จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปเช่นกัน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ปรุงกสิณ โพสต์ข้อความแจ้งข่าวการเสียชีวิตของผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมรคงพันธ์ นักโภชนาการ และผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทย โดยระบุว่า ชายและเพจปรุงกสิณ ขอกราบลาด้วยความเสียใจอย่างยิ่ง ต่อการจากไปของผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมรคงพันธ์ หรืออาจารย์แม่หมอนของเหล่าลูกศิษย์หลายๆท่าน ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคุณความดีอันประเสริฐที่อาจารย์แม่ได้กระทำไว้แล้วตลอดชีวิต ได้แปลเป็นสำเภาทอง นำพาดวงจิตของอาจารย์แม่ไป ยังดินแดนอันสงบสุขที่สัมปรายภพด้วยเทอญ ความเมตตาและกรุณาที่อาจารย์ได้มอบให้ผ่านความรู้และการอบรมสั่งสอน จะยังคงประทับอยู่ในใจและความทรงจำของชาย และลูกศิษย์ทุกท่านไปตราบจนนิรันดร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมร คงพันธ์เป็นที่รู้จักของแวดวงอาหาร ในฐานะกูรูผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอาหารไทย ผู้ถ่ายทอดความรู้ด้านอาหารไทย และเป็นผู้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมการกินการอยู่อย่างไทย โดยเป็นทั้งวิทยากรเผยแพร่อาหารไทยตามสถานศึกษา สถาบันสอนอาหาร และเป็นที่ปรึกษาด้านอาหารให้กับบริษัทและร้านอาหารต่างๆ รวมถึงเป็นผู้เขียนหนังสืออาหารไทยมาแล้วหลายเล่ม โดยจะเน้นการนำเสนอเมนูอาหารไทย ที่มีโภชนาการที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ท่านอาจารย์ศรีสมรได้ถ่ายทอดความรู้ด้านอาหารไทย และเป็นผู้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมการกินอยู่อย่างไทย โดยได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนการเรือนยิ่งเจริญ รวมถึงวิทยากรสอนทำอาหารต่างๆ อาทิ วิทยาลัยกรมแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน วิทยาลัยในวังหญิง รวมถึงได้เผยแพร่อาหารไทยในต่างประเทศ ทั้งประเทศญี่ปุ่น สิงคโปร์ มาเลเซีย ออสเตรีย เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน รวมถึงที่ปรึกษานิตยสารครัว และที่ปรึกษาร้านอาหารไทยที่นาโกย่า ประเทศญี่ปุ่น สยามการ์เด้น ในเว็บไซต์นะคะของโรงเรียนการเรือนยิ่งเจริญค่ะ ได้เขียนถึงประสบการณ์การทำงานของท่านไว้ดังนี้ค่ะ เมื่อพูดถึงแวดวงโภชนาการและวงการอาหารของเมืองไทยแล้ว ชื่อของผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมร คงพันธ์ ย่อมเป็นบุคลากรคุณภาพระดับแถวหน้า ที่เรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาท่านกันเป็นอย่างดี อาจารย์ศรีสมรเป็นบุคคลที่บ่มเพาะประสบการณ์ชีวิตในการถ่ายทอดความรู้ด้านอาหารไทย และเป็นผู้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมการกินอยู่อย่างไทย ให้คงไว้ซึ่งภูมิปัญญาไทยของบรรพบุรุษ อาจารย์ศรีสมร คงพันธ์ได้ใช้ความรู้ความสามารถให้กับหน่วยงานต่างๆ คือ ผู้อำนวยการโรงเรียนการเรือนยิ่งเจริญ วิทยากรสอนทำอาหารไทย ให้กับวิทยาลัยแรงงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน อนุกรรมการทดสอบมาตรฐานอาหารไทย วิทยาลัยแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน วิทยากรวิทยาลัยในวังหญิง วิทยากรเผยแพร่อาหารไทยในต่างประเทศ ร่วมกับกระทรวงแรงงาน และกระทรวงการต่างประเทศ เช่น ประเทศญี่ปุ่น สิงคโปร์ มาเลเซีย ออสเตรีย เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน บรรณาธิการที่ปรึกษานิตยสารครัว ที่ปรึกษาด้านอาหารบริษัท ซี พี อ จำกัด อาหารแช่แข็ง ที่ปรึกษาห้องอาหารไทย ไทยออนโฟ โรงแรมอมรีวอเตอร์เกต ที่ปรึกษาด้านอาหารบริษัทโรซ่าเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด ที่ปรึกษาร้านอาหารไทยที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่น สยามคาเด้น และขณะนี้ร่างของท่านอาจารย์ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร กำหนดการฌาปนกิจในวันพุธที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขออนุญาตนำบทสัมภาษณ์นะคะ ที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ เอามาฝากกันค่ะ สำหรับคนไทยแล้วต้องนับว่าเราเป็นชาติที่โชคดีมากๆนะคะ ในแง่ที่แผ่นดินไทยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรอาหารการกินที่มีคุณค่าอย่างหลากหลาย แต่นั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับภูมิปัญญาความรู้ของบรรพบุรุษไทยที่ได้สรรสร้างวัฒนธรรมการกินให้กับลูกหลานบนแผ่นดินสืบมาถึงปัจจุบัน จนทำให้อาหารไทยค่ะ ได้กลายเป็นมรดกหนึ่งทางวัฒนธรรม ที่แม้แต่ฝรั่งชาวตะวันตกและนานาประเทศยังให้การยอมรับในคุณค่ามาช้านานนะคะ ตรงกันข้ามเมื่อยุคสมัยปัจจุบันเดินทางมาถึง ค่านิยมตะวันตกเริ่มแผ่คลุมทั่วสังคม จนลุกลามไปถึงเรื่องอาหารการกิน วัฒนธรรมสมัยใหม่ที่รีบเร่ง เน้นความสะดวกสบาย กลับกลายทำให้รสชาติของอาหารฟาสต์ฟู้ดราคาแพง แต่ต่ำคุณค่า กลับเป็นที่ถูกจริต กลายเป็นสิ่งน่าพิสมัยสำหรับคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อย อาหารไทยพื้นบ้านค่อยๆถูกลืมหายไป และแม้แต่การสืบทอดองค์ความรู้ด้านอาหารไทย ในระยะหลังมาก็เริ่มถูกคนที่ไม่เข้าใจนำไปดัดแปลง เปลี่ยนคุณค่า จนเอกลักษณ์ดั้งเดิมหลายสิ่งได้บิดเพี้ยนไป จนไม่เหลือเค้าเดิมแต่อย่างใด เมื่อพูดถึงแวดวงโภชนาการ และวงการอาหารของเมืองไทยแล้ว ชื่อของผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมรคงพันธ์ ย่อมเป็นบุคลากรคุณภาพระดับแถวหน้า ที่เรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาท่านกันเป็นอย่างดี ท่านอาจารย์ศรีสมร เป็นบุคคลผู้บ่มเพาะประสบการณ์ชีวิต ในการถ่ายทอดความรู้ด้านอาหารไทย และเป็นผู้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมการกินการอยู่อย่างไทยมาอย่างยาวนาน เกินครึ่งค่อนชีวิตของท่าน ต่อจากนี้คือบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ศรีสมร ที่เปี่ยมไปด้วยสาระคุณค่าอย่างแท้จริง ที่ท่านได้มาบอกเล่าคุณค่า เสน่ห์มหาศาลที่มีอยู่ในสำรับอาหารแบบไทยๆ ความห่วงใยต่อการสืบทอด รวมไปถึงวิธีการกินอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้ชีวิตเรานั้นสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยความสุข ทั้งสุขกายและสุขใจ คู่เคียงกันไปนั่นเอง วัยเยาว์ที่ผูกพันกับอาหารไทย สู่ชีวิตครูผู้ให้และถ่ายทอด ยายเป็นคนชอบเข้าครัว ทำอาหารมาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะครอบครัวสิ่งแวดล้อมบ่มเพาะเรามา เราอยู่กับคุณย่า ซึ่งทำอาหารเก่ง อยู่กับคุณปู่ที่รอบรู้เรื่องสมุนไพร พอไม่สบายขึ้นมา คุณย่าก็ให้กินแกงส้มดอกแคใส่ปลาช่อน เป็นชิ้นๆ กินเข้าไปสบายเนื้อสบายตัวขึ้น เมื่อได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้มาตลอด พอเราจบม หก จึงตัดสินใจเรียนที่โรงเรียนการเรือนพระนคร ซึ่งเขาสอนครอบคลุมทุกๆเรื่อง ทั้งอาหาร กิริยา มารยาท จากนั้นก็มาเรียนต่อวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลในปัจจุบัน ในสาขาอาหารและโภชนาการ เราจึงได้รับความรู้ด้านโภชนาการเพิ่มเติม การเรียนก็จะเป็นแบบวิทยาศาสตร์มากขึ้น พอเรียนจบก็เป็นครูสอนที่เทคนิคกรุงเทพ โดยที่เราต้องไปเรียนวิชาครู หรือปม เพิ่มก่อนหนึ่งปี เพราะสมัยก่อนคนจะสอนอาหารได้ ต้องผ่านวิชาครูก่อน ต้องรู้วิธีสอน วิธีถ่ายทอดให้เด็กเข้าใจ ซึ่งการสอนด้านอาหารนั้นยังครอบคลุมความรู้ไปถึงเรื่องสุขอนามัย การสุขาภิบาล กรรมวิธีการเตรียม และด้านเคมีอาหารอีกด้วย จากนั้นยายก็ได้ทุนไปเรียนด้านการโรงแรมที่ฮาวาย เพราะตอนนั้นเทคนิคกรุงเทพกำลังจะเปิดวิชาโรงแรม เราจึงไปศึกษาหลักสูตรของเขา แล้วกลับมาบุกเบิกหลักสูตรให้กับสถาบัน จากนั้นก็ไปเรียนต่อด้านอาหารและโภชนาการที่มหิดล พอเทคนิคกรุงเทพเปิดระดับปริญญาตรี มีการแยกออกมาเป็นคณะ คหกรรมศาสตร์ เราก็มาทำงานที่นี่ ทั้งเป็นคนสอน เขียนตำรา ทำหลักสูตร จนกระทั่งเกษียณ ช่วงใกล้เกษียณก็มีโอกาสไปสอนที่วิทยาลัยในวังหญิงของสมเด็จพระเทพด้วย เรียกได้ว่าชีวิตผูกพันอยู่กับการถ่ายทอดความรู้ด้านอาหารแก่ผู้อื่นมาตลอด ปัจจุบันก็มาเปิดโรงเรียนการเรือนยิ่งเจริญ สอนบุคคลทั่วไป สอนคนที่เขาอยากทำธุรกิจ ตั้งร้านอาหาร ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เขาทำอาหารไทยได้อย่างถูกหลัก ให้เขาได้รู้จักรากเหง้าแท้ๆของอาหารไทยเสียก่อน เพราะอาหารไทยเป็นภูมิปัญญาบรรพบุรุษ เป็นทรัพย์ของแผ่นดินที่กำลังจะกลายพันธุ์ผิดเพี้ยนไป จากการถ่ายทอดที่ไม่ถูกไม่ควร ยายจึงคิดว่านี่เป็นหน้าที่ของเราโดยตรงที่ต้องเผยแพร่ให้ความรู้ที่ถูกต้องเหมาะสม อาหารไทยนั้นเป็นของทันสมัย มีวิทยาศาสตร์แฝงอยู่ทั้งนั้น เช่น ถ้าเราจะผัดผักก็ต้องเจียวกระเทียมก่อนใส่หมู เพื่อให้น้ำมันกระเทียมไปดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ของหมู และน้ำมันกระเทียมยังช่วยลดไขมันได้ด้วย หรือจะนำใบมะกรูดมาใส่ในแกง ก็ต้องเลือกที่ไม่แข็ง ไม่อ่อนเกินไป ถ้าเลือกแก่เกินไป มันก็แข็ง เคี้ยวไม่ออก และมีกลิ่นฉุน ถ้าเลือกอ่อนเกินไป มันก็ไม่หอม และถ้าจะให้ใบมะกรูดหอม ก็ต้องฉีก ไม่ใช่หั่น หรือเวลาจะเตรียมผัก ก็ต้องทำหลังสุด ถ้าไปหั่นผักก่อน มันก็จะเหี่ยวไม่น่ากิน จะเห็นว่าขั้นตอนการทำ จะใส่อะไรก่อนหลัง ใส่อย่างไร เพื่ออะไร มันมีเหตุมีผลรองรับเสมอ เสน่ห์หรือเอกลักษณ์ของอาหารไทย ที่ทำให้นานาชาติเขายกย่องนั้น อันดับแรกสุดคือ ในอาหารหนึ่งจานของเรา มันประกอบไปด้วยรสชาติที่หลากหลาย ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย ผิดกับของชาติอื่นที่เขาต้องปรุงแต่งรสกันข้างนอก อาหารบางอย่างอาจมีรสเค็มเพียงอย่างเดียว อยากทานเผ็ดถึงค่อยเหยาะพริกไทยลงไป แต่รสชาติของเราถูกรวมอยู่ในนั้นแล้ว ยากที่จะเอาออกมาเป็นอย่างๆ เช่น ต้มยำกุ้ง มีทั้งเปรี้ยว เค็ม เผ็ด เวลากินเราจึงรู้สึกตื่นเต้น เพราะคาดเดาไม่ถูกว่าคำต่อไปเราจะไปเจอรสชาติอย่างไหน หรือจะไปเคี้ยวโดนอะไรเข้า และแต่ละอย่างที่อยู่ในจานก็ส่งเสริมกันให้เกิดเป็นความสมดุล เป็นความอร็ดอร่อยขึ้นมา อาหารไทยยังได้รับการยอมรับเป็นอาหารจานสุขภาพที่มีไขมันต่ำ เส้นใยสูง เพราะทุกๆอย่างมีผักประกอบทั้งนั้น ถึงจะไม่เป็นส่วนประกอบในนั้น อย่างน้อยก็ต้องมีผักแนมมา อาหารไทยใช้เนื้อสัตว์น้อย แต่ว่าเพียงพอเหมาะสมต่อร่างกาย ผักพื้นบ้านทั้งหลายก็มีสรรพคุณทางยา อย่างตำลึง ที่เรากินกันแต่เด็ก ก็มีอินซูลิน ที่เหมาะกับคนเป็นตับอ่อน เป็นเบาหวาน ที่ร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ อาหารไทยยังโดดเด่นตรงที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน เช่น เวลาเรากินแกงเขียวหวาน ในแกงมีมะเขือพวง ซึ่งให้วิตามิน เอ ร่างกายดูดซึมได้ทันที เราได้ไขมันจากกะทิ ได้โปรตีนจากเนื้อหรือไก่ ส่วนต้มยำกุ้ง ก็มีตะไคร้ ที่นอกจากจะแก้ท้องอืดแล้ว ยังช่วยขับปัสสาวะ ในต้มยำกุ้ง ก็มีกุ้งที่ให้แคลเซียม เราจะเห็นได้ว่าถ้าเรารู้จักกินทุกอย่างให้ครบในจานนั้นๆ เราก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการมากมายจริงๆ อาหารไทยอัตลักษณ์ของความภูมิใจในแต่ละภูมิภาค อาหารไทยในแต่ละภาค เมื่อแจกแจงออกมา ยังมีเอกลักษณ์ข้อแตกต่างกันไปอีก อาหารภาคอีสานจะใช้ไขมันน้อย แต่โดดเด่นที่มีรสเผ็ด เค็ม ที่ต้องเค็มเพราะอากาศร้อน คนเสียเหงื่อบ่อย เป็นสาเหตุของตะคริว เราจึงต้องกินป้องกันไว้ก่อน คนอีสานจะกินผักเป็นหลัก แต่ไม่นิยมกินอาหารไขมันสูง เพราะยิ่งกินไขมันก็ยิ่งร้อนขึ้นอีก ส่วนภาคเหนืออากาศเย็นก็ต้องกินอะไรที่ไขมันเยอะ น้ำพริกอ่องหรือผักก็ต้องเอาไปผัดน้ำมันกินกับแคบหมู รสชาติอาหารก็จะออกกลางๆ ไม่เผ็ดไม่หวาน อย่างขนมจีนน้ำเงี้ยว เขาก็จะเติมพริกป่นตามลงไปเอง น้ำพริกอ่อง เขาก็ไม่ใส่น้ำตาล แต่จะใช้ความหวานจากมะเขือเทศ ส่วนผักเขาก็จะกินสุก ด้วยการนึ่งจนเปื่อยจนเละผิดกับอีสานที่นิยมกินดิบๆ เอกลักษณ์ทางเหนืออีกอย่างก็คือ ทุกอย่างต้องใส่ถั่วเน่า ซึ่งเป็นถั่วเหลืองเอามาต้ม แล้วเอามาหมักทำเป็นแผ่นๆ เป็นเพราะคนเหนือเขากินถั่วเหลืองกันมาแต่อ้อนแต่ออก ปัญหาเรื่องมะเร็งเต้านมจึงไม่เกิด สำหรับภาคใต้ อาหารของเขาก็ออกรสเผ็ดทุกอย่าง เพราะมีสภาพอากาศชื้น ทำให้คนปวดเมื่อย และเป็นอาหารทะเลเสียส่วนใหญ่ เขาจึงต้องใช้ความเผ็ดเพื่อดับกลิ่นคาว และต้องมีขมิ้นเป็นหลัก ให้ไปช่วยเคลือบท้องไม่ให้แสบ ขมิ้นยังช่วยป้องกันโรคกระเพาะ ช่วยให้ผิวพรรณดีอีกด้วย ฉะนั้นดินฟ้าอากาศภูมิประเทศที่แตกต่าง จึงเป็นตัวบังคับให้รสชาติอาหารแต่ละท้องถิ่นต้องเป็นไปอย่างนั้น ทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็เพื่อคนกิน มีสุขภาพร่างกายที่ดีนั่นเอง ขอบคุณบทสัมภาษณ์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมรคงพันธ์ รูปรสสัมผัสอาหารไทย คุณค่าความภูมิใจในเสน่ห์ปลายจวักตอนที่หนึ่งนะคะ ก็เอาบางช่วงบางตอนเอามาฝากกันนะคะ ท่านให้สัมภาษณ์ไว้ อันนี้ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเรียกได้ว่าตลอดช่วงชีวิตของท่านนะคะ ท่านได้ทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดและผู้สืบทอดนะคะ วัฒนธรรมเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารไทยมาอย่างยาวนานมากๆ ท่านมีตำรานะคะ มีหนังสือที่ทำออกมาเพื่อที่จะดำรงไว้ทำรงไว้นะคะ ด้วยภูมิปัญญาเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารไทยนะคะ ลองไปค้นหาหนังสือของท่านนะคะ ใน ซี เอ็ด Book ค่ะ ปรากฏว่ามีผลลัพธ์นะคะ หนังสือที่ท่านอาจารย์เขียนถึง เจ็ดสิบเจ็ด รายการนะคะ ขออนุญาตยกมาบางเล่มละกันนะคะ อย่างอาหารตั้งโต๊ะค่ะ ก็เป็นหนังสือที่ท่านเขียนไว้นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพกับอาหารและโภชนาการน่ารู้ เป็นหนังสือสำหรับใช้เป็นคู่มือเพื่อดูแลสุขภาพ รวมถึงการทำอาหารกินในชีวิตประจำวันของทุกคนและคนในครอบครัว สุขภาพเราจะดีหรือเป็นอย่างไรนั้น ก็มาจากสิ่งที่เรากินนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องเล่ากับข้าวไทยนะคะ ก็มีเล่มหนึ่งเล่มสองด้วยนะคะ ที่เป็นอาหารไทย มีเรื่องเล่าที่หลายคนไม่รู้ เรียกได้ว่าเป็นหนังสือที่ควรหามาอ่านด้วยนะคะ เราจะได้รู้ถึงรากเหง้าของเราด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นอาหารว่าง อาหารระหว่างมื้อ ประณีต สวยงาม อาหารเรียกน้ำย่อย อร่อยระหว่างมื้อนะคะ ขนมหวานขนมไทย หวานมันหอมอร่อย หวานนี้มีความหมายค่ะ อาหารผู้สูงวัย ตำรับอร่อยดีต่อสุขภาพดีต่อใจ ดีกับวัยผู้สูงอายุนะคะ จัดเป็นคำ ทำเป็นชิ้น อาหารอร่อยหลากหลายรสชาติ ใช้ได้ทุกโอกาสกว่า หกสิบ ตำรับค่ะ รอบรู้ คู่ครัวมืออาชีพ เสิร์ฟทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ และเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้นะคะ สำรับไทย เป็นหนังสือที่เขียนถึงอัตลักษณ์แห่งรสชาติ มรดกทางวัฒนธรรมค่ะ อาหารครอบครัว ง่ายๆ อร่อย ครบรส ครบคุณค่า สำหรับทุกคนนะคะ ท่านยังเขียนหนังสือเรื่องของการกินตามธาตุ กินตามธาตุ อาหารจากผักพื้นบ้านค่ะ กินอาหารต้องกินให้ได้ครบทุกรส ไม่ควรเลือกกินเฉพาะรสใดรสหนึ่ง ตามธาตุเจ้าเรือนของตนเท่านั้น แต่ต้องกินเพิ่มหรือเน้นรสที่เหมาะสมกับธาตุเจ้าเรือนของตน หรือธาตุที่เสียสมดุลไปในขณะนั้นค่ะ อาหารขึ้นทะเบียน มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เล่มนี้นะคะก็จะเขียนถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประเภทอาหารและโภชนาการ ที่ขึ้นทะเบียนสาขานี้เรียบร้อยแล้วมี ยี่สิบ รายการ และมี สาม รายการได้ถูกคัดเลือกให้อยู่ในรายการที่จำเป็นที่ต้องได้รับการสงวนและรักษาไว้อย่างเร่งด่วนค่ะ มังสวิรัติไทยอาหารสุขภาพ อร่อยโดยไม่ใช้เนื้อสัตว์ แต่ครบถ้วนสารอาหารที่ร่างกายต้องการ ฉลาดกินสุขภาพดี กินอาหารครบหมู่ กินอย่างสมดุล กินเพื่อสุขภาพและความงาม ป้องกันโรค ลดความอ้วนด้วยค่ะ อาหารไทยธุรกิจ ตำรับอร่อยรสชาติอย่างไทย พร้อมเคล็ดลับที่คุณทำได้ค่ะ อาหารเป็นยา โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ โรคเกาต์ และอีกมากมาย โรคต่างๆ จะหายไปได้ ถ้าปรับพฤติกรรมการกินค่ะ จานอร่อยข้างบาทวิถี พูดถึงหลากหลายรสชาติ จานอาหารข้างทาง ทำกินเองได้ง่ายๆค่ะ น้ำพริกร้อยแปด รวมน้ำพริกหลนเครื่องจิ้มไทยกว่าร้อยตำรับนะคะ คู่มือเข้าครัว ทำอาหารถวายพระ พระท่านเลือกอาหารฉันไม่ได้ ทั้งๆที่ท่านทราบดีว่าอะไรไม่เหมาะสำหรับท่าน แต่ท่านไม่มีโอกาสเลือก หนังสือตำรับอาหารเล่มนี้เป็นอาหารหลากหลายและเป็นอาหารแบบไทยๆ ใช้เป็นแนวทางได้ค่ะ ปิดท้ายที่เรื่องนี้นะคะ เรื่องเล่ากับข้าวไทย อาหารไทยมีเรื่องเล่าที่หลายคนไม่รู้ อาหารไทยที่เราไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่อร่อย แต่เมื่อรู้ที่มาของอาหารจะอร่อยและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น อาหารทุกจานมีเรื่องเล่าที่เราไม่รู้อีกมากค่ะ ผลงานของท่านมากมายเหลือเกินค่ะ ซึ่งเราก็มีโอกาสที่จะได้ไปสืบสานต่อยอดนะคะ แล้วก็ให้อยู่ในวิถีสำหรับอาหารไทยกับความมุ่งมั่นเพียรพยายามที่ท่านเป็นครูที่ท่านถ่ายทอดที่ท่านหาความรู้ และท่านก็นำความรู้ทั้งหมดที่ท่านมีลงมาอยู่ในหนังสือแต่ละเล่มแต่ละเล่มนะคะ ถ้ามีโอกาสคุณผู้ฟังคะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอย่างดีงามเหลือเกินที่ท่านทิ้งไว้ให้เรา แม้ตัวท่านจะจากไกล แต่ผลงานของท่านจะอยู่บนโลกนี้เป็นครูให้กับพวกเราต่อไปค่ะ
คนที่ทำอะไรผิดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นข้อที่ต้องเสียใจ
อืม
เป็นสิ่งที่ดีเราเรียนรู้จากที่สิ่งที่ผิดและเราแก้ไขได้นั่นแหละคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ความสำเร็จในการสอนของครู
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไม่ใช่บอกไม่ดีปุ๊บต้องข้นไปนะใสไปนะแต่ว่ามันเท่าไหร่อะใส่เท่าไหร่เราต้องบอกว่าเออถ้ามันใสไปนะหนูต้องเติมอย่างนี้นะขึ้นตั้งไฟอีกหน่อยนึงเคี่ยวไฟอ่อนมันจะลดลงถ้ามันข้นไปหนูเราเอาหัวหางกะทิเติมหรือน้ำร้อนเติมลงไปดูที่มันข้นขนาดนี้
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือจะต้องให้สิ่งที่คือคนเรานะถ้ายิ่งเจอปัญหายิ่งเก่งคือเราคิดอย่างนี้
อืม
คือเราก็มีประสบการณ์
ค่ะ
อายุแปดสิบห้าเราเป็นข้าราชการเกษียณ
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำไงคุณคนให้แผ่นดิน
ค่ะ
แล้วก็สร้างคนขึ้นมาเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเรา
อืม ค่ะ
เราก็เหมือนกับเทียนมันจะดับแล้วไงเราตั้งไอ้พวกนี้มันเทียนมันสูงอยู่ก็ต่อเทียนมันแล้วให้ดำเนินตามอย่างนี้แล้วก็มันจะได้ไม่ล่มสลายไป
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้มีเรื่องเล่า